ก็ได้ก็มาก็
จะจะต้องมาตา
คันเว้าแล้วลืมความเห็นมึง
ข้าวหลานเด้อ
กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ผมจะมา เออแกะ add-on นะครับ มายคราฟ นั่นเองนะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปสำหรับมือถือสเปคต่ำนะทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ดู
แค่นี้ล่ะหาเฮ็ดเวียกก่อน
ใบไม้กระพิงกระพีกนะครับ
หาเฮ็ดเวียกก่อนแค่นี้
หญ้าก็เหมือนกันน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูในน้ำ
ใช่บ่
ในน้ำก็จะสั่นประมาณนี้เลยโอ้โหสั่น นะครับท้องฟ้า
สิเฮ็ดเวียก
ท้องฟ้าก็เป็นแบบนี้นะครับ
งอนอยู่
นี่ใบไม้กระพิงกระพีกครับน้ำก็จะเป็นแบบนี้ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวลิงก์ที่ผมจะแปะให้
อิหยัง บ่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 
ก็คือให้คุณดาวน์โหลดแล้วมันจะเด้งเข้ามาในเกมเลยคุณก็สามารถใช้งานได้นะครับ
บ่
โอเคทุกคนเนื่องจากผมตามหาลิงก์ไม่เจอเนื่องจากที่ผมคัดลอกลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับเนื่องจากผมหาลิงก์ไม่เจอนะครับก็คือคุณดาวน์โหลดแล้วมันจะเด้งเข้าไปในเกมสามารถเล่นได้นะครับผมสำหรับมือถือสเปคต่ำโอเคคลิปนี้ประมาณนี้